มวยไทยถือเป็นศิลปะป้องกันตัวของชาวไทย มีทั้งความรุนแรงและความสวยงามที่เปี่ยมไปด้วยตำนาน เป็นมนต์เสน่ห์ทำให้คนทั่วโลกนั้นหลงใหลและชื่นชม อีกทั้งยังเป็นกีฬาที่ใช้เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง รวมถึงยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ เพื่อหาเลี้ยงตนเองและครอบครัว แต่ด้วยความรุนแรงของวิชามวยไทยและเข้าถึงได้ยาก ทำให้หลายๆคนเลือกที่จะเล่นกีฬาประเภทอื่นจนทำให้มวยไทยไม่เป็นที่นิยมของคนในวงกว้าง และอาจทำให้มวยไทยนั้นสูญหายไปจากสังคมไทยได้ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดการรวมตัวครูมวยจิตอาสา ที่มาสอนมวยไทยให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงในการสืบสานศิลปะประจำชาติให้คงอยู่ต่อไป สวัสดีครับ แรงบันดาลใจที่ดีเกิดจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของแต่ละคนนั่นเองนะครับสะพายเป้ไปกับคนใจอาสาวันนี้ครับ พาคุณผู้ชมมาพบกับกลุ่มครูอาสากลุ่มหนึ่งครับ ที่เขาเสียสละเวลาของตนเองสนับสนุนให้เด็กๆ และเยาวชนนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ และก็เรียนรู้ในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของชาติไทยเลยก็ว่าได้ครับ วันนี้ครับผมได้ยืนอยู่ที่ลานมวยครูเสือนะครับ หรือว่าศูนย์เรียนรู้ศิลปะมวยไทยบ้านเชียงรากใหญ่นั่นเองครับ วันนี้เราได้ทำกิจกรรมกันแน่ครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราไปพูดคุยกับครูเสกันก่อนครับ
ในเบื้องต้นต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่า ครูเองเนี่ย เคยทำงานจิตอาสาด้านนี้ เคยช่วยงานท่านพลเอกพิจิตร กุลวณิชนะครับอดีตองคมนตรีในรัชกาลที่เก้า นะครับซึ่ง ย้อนไปเมื่อสิบสองปีประมาณสิบสี่ปีที่แล้วนะครับ ท่านพลเอกพิจิตร กุลวณิชเนี่ยท่านทำลานมวยครูเสือครับ การทำลานมวยครูเสือคือการกระตุ้นให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาเรียนมวยไทย ต้านภัยยาเสพติดแล้วก็ห่างไกลอบายมุขทั้งปวงนะครับท่านทำมาเป็นเวลาสิบกว่าปีนะครับซึ่งผมก็ไปช่วยท่านทำที่กรุงเทพก็มีที่คลองเตยที่วังทองหลางแล้วก็ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับทำสามที่เนี้ย ประสบความสำเร็จครับ แต่ปัจจุบันท่านพลเอกพิจิตรท่านท่านป่วยนะครับ พอท่านป่วยเนี่ย ผมก็มานั่งนึกว่า เราจะทำไงที่จะสืบสานปณิธานการสอนมวยฟรีให้เยาวชนแบบสไตล์ลานมวยครูเสือ จึงเกิดการก่อตั้งศูนย์เรียนรู้ศิลปะมวยไทยบ้านเชียงรากใหญ่ที่นี่ขึ้นมา ตั้งมาเป็นเวลาสามปีแล้วนะครับ การตั้งเนี่ย เราก็ใช้แนวคิดของท่านคือการ concept ในการสอนมวยฟรีนะครับ แต่เราเปิดประเด็นมากขึ้นจากที่เราเคยสอนเยาวชนเนี่ย เราเปิดเป็นการสอนประชาชนด้วยนะครับ จากที่เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพนะครับว่า มีการสอนนอกจากเยาวชนแล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปด้วยนะครับก็คือสืบสาน การ สอนมวยฟรีตามแนวคิดของท่านพลเอกพิจิตร โกรวนิชโดยมาทำตั้งมั่นที่นี่นะครับศูนย์เรียนรู้ศิลปะมวยไทยบ้านเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ แรงจูงใจนะครับ ชีวิตของครูเนี่ยก็รับราชการนะครับเราก็มองว่า เราจะทำอย่างไร เรามีเวลาว่างเราควรทำอะไรให้กับสังคม เราก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บัญชา ในอดีตเช่นท่านพลเอกพิจิตร โกรวนิชเนี่ย ท่านใช้เวลาว่างในการสร้างสรรค์สังคมคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนประชาชนแบบนี้แบบที่ท่านเห็นเนี่ย คือร่างกายมนุษย์ไม่มีอะไรมากการใช้สติปัญญาในการทำงานนะครับนั่นคือส่วนของจิต แต่นี้ร่างกายล่ะ ส่วนใหญ่เราทำงานเราละเลยสุขภาพร่างกายกันหมด เราก็มองว่าทำไงเราจะบริการประชาชนสังคมได้ด้วยการเสริมสร้างให้สติปัญญามันดีเนี่ยมันก็ต้องพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงครับ เราก็เลยทำตรงนี้ มันได้อะไรหลาย ๆ อย่างให้กับประชาชนนะครับหนึ่งประชาชนสามารถ นำไปใช้ในการออกกำลังกายต่อยอดที่บ้านได้นะครับด้วยท่ามวยไทยต่างๆสอง ประชาชนสามารถนำไปเล่นเป็นกีฬานะครับเป็นกีฬาสู่ความเป็นเลิศเป็นกีฬาอาชีพก็ได้ไปเสริมสร้างรายได้ได้ เยาวชนตัวน้อยนะเขาก็สามารถนำศิลปะมวยไทยไปประกอบท่าไปแสดงโชว์ที่เขาเรียกว่ามวยคาดเชือกนั่นไง ไปโชว์ตามที่ต่างๆเราก็พาไปครับเรามีงานผู้หลักผู้ใหญ่เชิญไปเราก็ไป ส่วนสุดท้าย ก็คือการปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนรักชาติไทยเพราะว่ามวยไทยเป็นกีฬารักษาชาติ ในการรบในอดีตเราจะเห็นมวยไทยอยู่ในประกอบการใช้อาวุธทั้งสิ้น นี่คือสามารถปลุกจิตสำนึกได้จริงนะครับเยาวชนรู้ประวัติมวยไทยรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยในการรบครูเป็นทหารก็นำเรื่องนี้มาเล่าขานเขานะครับอันนี้เราต้องยกพุทธพจน์นะครับพวกเราเป็นชาวพุทธ เราจับกลุ่มครูมวยอาสาได้ด้วยความเป็นคนใจบุญเราต้องบอกคำนี้ก่อน ทุกคนเป็นใจคนใจบุญถ้าเราไม่เจอกลุ่มคนใจบุญที่ท่านเห็นอยู่หลายๆท่านเนี่ยนะครับ ปกติเวลาว่างก็ต้องไปเสริมสร้างหารายได้พิเศษไปสอนมวยก็ต้องเก็บตังค์ถูกไหมครับก็ต้องได้เบี้ยเลี้ยงอย่างน้อยวันละพัน แต่ครูทุกท่านใจบุญมองคิดแล้วมีคุณนึกท่านหนึ่งเป็นคนที่นี่มองและเกิดกระตุ้นจากแนวคิดของท่านเป็นคนทำงานรากหญ้านี่แหละ ท่านบอกว่า เราต้องการเวลาตรงนี้มาทำบุญกุศลเราก็นึกถึงคำของพระพุทธองค์นะครับว่าทัทธมโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ถ้าเราให้ เราไม่ได้ต้องการความรักหรือไม่ต้องการอะไรหรอกแต่เราทำตามแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์คือผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเราก็เกิด ความคิดที่เราจะจับกลุ่มกันได้ประมาณสิบคน นะครับเกิดทานมัย นะครับเกิดทานมัยนะครับทานมัยก็คือการให้ทานทั้งปวงตรงนี้เป็นวิทยาการก็ถือว่าเป็นการ ให้วิทยาทานกับผู้คนสิ่งที่ได้มากับเราแน่นอนคือบุญ ชาติหน้าบุญสะสมเกิดในภพชาติที่ดีตามหลักพุทธศาสนาอันนี้ชัดเจนนะครับ ข้อคิดนะครับ ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า สิ่งยั่วยุ ติดเกมติดโทรศัพท์ นะครับติด YouTube เยอะแยะมากมาย ในขณะที่มี อบายมุขเพิ่มมานะครับคือโทรศัพท์ แต่อบายมุขเก่าๆมันไม่ได้หายไปนะครับจริงไหม อบายมุขเก่าๆนี่ฮะยาเสพติดยังมีอยู่ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรยังมีอยู่ นะครับข้อคิดก็คือว่า อยากให้พวกเรามาหันดูแลตัวเอง การออกกำลังกายเหนื่อยปั๊บเพลียนอนหลับกินได้กินอิ่ม สารเอนโดรฟินหลั่ง สารแห่งความสุข เขาเรียกว่าสารเสพติดให้ดีไม่ใช่ให้โทษ การเล่นกีฬาทุกวันติดต้องเล่นอีกทุกวัน ครูยังติดเลยซ้อมมวยทุกวันนะครับ อยากให้พวกเราหันมาสนใจตัวเอง นะครับเราต้องรักตัวเองก่อนรักคนอื่นนะครับอยากให้พวกเราเยาวชนคิดถึงตรงนั้นนะครับร่างกายดีสติปัญญาดี ทุกอย่างอนาคตดีหมดครับอยากให้เราหันมาฉุกคิดตรงนี้เวลาสอนก็พยายามพร่ำสอนแบบนี้นะครับนะครับนี่คือ สิ่งที่อยากจะฝากให้เยาวชนคนรุ่นหลังนะครับได้ได้นึกถึงตัวเองอะครับพูดง่ายๆได้นึกถึงตัวเองนะครับอย่าไปนึกถึงไอ้สิ่งยั่วเย้าภายนอกมากนัก